สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็แม่หมอนมาหาพ่อใหญ่ผงเด้อพี่น้องเด้อ มากับแม่น้อยนี่เด้
สบายดีพี่น้อง
มากับแม่น้อยพากันลงมา
พากันลงมาเบิ่ง
มาแล้วก็บ่เห็นอันนางแอ ถามพ่อใหญ่ผงว่า เพิ่นเมื่อเฮือนบ่เพิ่นไปไสเจ้าก็บ่ฮู้บ่หรือว่าใด
มือเฮือนเหรอ
เออแล้วว่าเมื่อเฮือน
ก็บ่ฮู้แล้วนะ
เจ้าไปมื้อเช้านี่บ่เมื่อเช้านี่
อ้อ
เออ
ซื้อกาแฟมานี่นะ
เจ้าไปซื้อกาแฟมื้อเช้านี่ค่ะ มาแล้วบ่เห็นเพิ่น
บ่เห็นเราไปซะ
เออ
ให้ไปนี่ก็บ่ได้บอกให้ดอก
เออ ข่อยก็ยังบ่ทันได้เห็นเพิ่นเด้อข่อยยังบ่ได้พบเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เข้าไปเฮือนข่อยมื้อนี้ฮะ ผู้เทื่อเพิ่นต้องไปเฮือนข่อยทุกมื้อทุกมื้อ ซาแต่เก่าหั่นนะ แล้วข่อยสิลงข่อยสิไปหาเพิ่นหลังจากข่อยเมื่อนี่ข่อยสิลงไปถามเบิ่งเด้อ ไปหาเพิ่นอยู่เฮือนว่าแบบใดมาแล้วบ่มาเลยบ่บ่อยู่น้ำลาวบ่หรือแนวใดข่อยก็สิไปถามเบิ่งเด้อ เออ ถ้าอันนั้นติดตามคลิปแม่มอนเด้อพี่น้องเด้อแม่มอนสิลงไปเฮือนแม่แอเด้อ เป็นจังไดก็สิไปถามให้เพื่อความสบายใจมาหรือบ่มาก็สิมาให้ข่าวทางนี้ฮู้อีก เหตุผลหยัง เมื่อ พันเมื่ออยู่เลยแล้วเหตุผลหยังอยู่บ่ได้บ่มันเป็นจังไดจังอยู่บ่ได้เนาะ
เพราะฉะนั้น
เออติเตียนหยังแบบใดน้ำในบ่สะดวกบ่กินน้ำกินน้ำอยากบ่สะดวกบ่หรือว่าแบบใด น้ำกินก็ต้มกินก็ได้
แล้วบ่กินได้ดำ
เออเพราะว่าอยู่พุ่นเพิ่น
ก็แล้วบ่กิน
เพิ่นกินน้ำอนามัยเด้อยู่พุ่นนะ
เออ
อยู่พุ่นเพิ่นกินน้ำอนามัยได้ซื้อน้ำตุกอนามัยกินอยู่พุ่นนะ
เออ
เออแต่ข้อยได้ยินอยู่ แต่ว่าอยู่นี่หันบ่คักแต่น้ำกินนี่แหละมันลำบากตัวนี้คนนี้เราจม แต่ว่าขี่รถมาน้ำข่อยมือนั่นน่ะมือสิมามัดแขนนั่นเอ้ยหมอนเด้อเฮาตัดสินใจแล้วเด้อ เฮาสิเอาแล้วเฮาตัดสินใจแล้วเฮามักเฮาสิเอาแล้ว เฮาตัดสินใจแล้วเฮาหันบ่มีไผ เฮาโตคนเดียวแล้วว่านี่แหละข่อยเออตอนสอนรถกันมาตอนสิมัดแขนหั่นนะ
เออ
ตอนนั้น มาเบิ่งม่านมาเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านหั่นนะ ตอนมาเบิ่งตำอิดน่ะนะตอนบ่ทันได้มามัดแขนเนาะมาเบิ่งนะฮะเบิ่งเจ้าหั่นแหละมาเบิ่งเฮือนเจ้านั่นแหละ เฮาตัดสินใจแล้ว
เออ
เฮาสิเอาผัวแล้วนะได้เฮาก็สิเอาพอมีผู้เบิ่งเจ็บเบิ่งไข้เบิ่งเป็น เราก็ว่านั่นนี่แหละ
ก็คิดกันแล้วในนั้นแล้ว
ลูกเฮากะ ซ้ำนั่นแหละเราก็ว่านั่นนี่แหละ ก็เพิ่งบ่ได้ดอกเราก็ว่านี่แหละเราเว้าหนนะ เออก็ ยิงตามแหละการตัดสินใจก็ตัดสินใจเอาอีหลีได้บ่แม่นเอาลิ้นได้ขอยก็บอกในนี่แหละขอยบอกเรานะคันเอาแล้วคือเอา อย่าไปเอาเครื่องๆกลางๆ คันเอาเครื่องๆกลางๆนี่อย่าเอาก็อย่าเพราะว่าสุคนสุขยาก ให้กำลังใจกันซอยกันเฮ็ดซอยกันหาได้ตัวเฮ็ดหยังได้ตัวก็เฮ็ดไปตัวสิ่งใดตัวเฮ็ดบ่ได้ตัวก็บ่ต้องเฮ็ด ก็บอกเราเด้ว่าเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้อีหยังบ่ได้เนาะ
เออบอกกันเลยก็
คอยบอกเลยเด้เขาก็บอกให้เจ้าเลยเด้ ไปย่อไม้หนักอีหยังน่ะเราเฮ็ดบ่ได้นางแอน่ะล้างถ้วยหนึ่งเขา เฮ็ดกินน่ะเราเฮ็ดได้ แม่มอนก็ถามหมดได้ก็คือพี่น้องได้ยินได้ฮู้ได้เห็นนำกันแน่ตอนมาที่แรกเนาะส่องสาราวาอีสานเนาะ ก็ได้ถามพ่อใหญ่พงก็ว่าเออเอาว่าซั่น ทางนั้นเด้เป็นไดไผยิงไผยิงก็ตอบว่าเอาเนาะ บ่มีไผบังคับได้พี่น้อง นี่ก็แม่มอนก็บ่สบายใจเนาะมาแล้วก็บ่เห็นก็ตกใจบ่เห็นนางแอนี่แม่มอนก็ตกใจ เป็นหยังคือเพิ่นบ่ไปหาข่อยเคยเพิ่นเมื่อพุ่นน่ะนะคือบ่เข้าไปหาข่อยอยู่เฮือน โอ้ยอมอนเอ้ยเฮามาเด้อสั่นจังซี่เฮาอยู่บ่ได้เด้อเป็นนั่นนั่นนี่กลับไปเว้าสู่ฟังซะ จังสิได้ฮู้ อันนี้ยังบ่ฮู้ เดี๋ยวสิไปแล้วก็สิถามเด้อสิไปถามให้ เหตุผลแบบใดเพิ่นสิมาอีกบ่หรือว่าเมื่อคิดฮอดลูกซื่อๆบ่ยันว่าคิดฮอดลูกลูกอยู่ผู้เดียวก็มี อย่าพาเว้าว่าปะเด้ออันนี้อย่าพาเว้า เมื่อถามเบิ่งตัวผู้เกี่ยวก่อน ลางเทื่อเพิ่นมาก็มี ไปถามเบิ่งก่อนอย่าพาตกมกตกใจ คนเฮา ก็คันบ่ถามก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องนี่ก็แม่มอนก็เป็นผู้ใหญ่ให้พายทางยิ่ง แม่มอนแม่น้อยเนาะ เป็นผู้ใหญ่ให้ อันนี้ก็ จะให้ฮู้เรื่องหมดทุกผู้ทุกคนแหละ เป็นแนวใดก็บ่ได้ตัวบ่ได้อำบ่ได้ปิดบัง F2 FC ดอกก็จะให้ฮู้จักไปมาแบบใดอยู่แบบใดเนาะอันนี้ก็ได้ แม่มอนแฮงบ่ได้มากกว่าปิดบังอีหยังได้ถ้าเว้าหยังก็เฮ็ดหยังก็คือเฮ็ด ให้ฮู้ให้เห็นนั่นแหละ เอาก็คือเอาบ่แม่นสิเอาลิ้นสร้างครอบครัว มันก็ต้อง คักแน่ตัดสินใจสกันนักแน่น มันจังเอากันได้เนาะ บ่แม่นว่าสิเอาลิ้นมันบ่แม่นของนั่นนี่น่ะ ไผบ่ได้บังคับไผ เอาสั่นแหละพ่อใหญ่พงษ์ แล้วข่อยสิเมื่อถามเด้อ เมื่อถามนางแอก่อนว่าแบบใด ถ้าได้คำตอบแล้วข่อยสิมาบอกเจ้าอีกทีเด้อ โอเคพี่น้อง นี่ค่ะแม่มอนมาเฮือนแม่แอเด้อพี่น้องเด้อ มาหาแม่แอนี่แหละแม่แอก็นั่งอยู่นี่แหละ สิมาถามมึงแม่แอเป็นใดมาเลยบ่หรือมาใดเป็นไดแอ บ่ได้เมื่อหาพ่อใหญ่พงบ่
สบายดีพี่น้องบ่ได้เมื่อแล้ว
เป็นใดล่ะ
บ้านนี่แหละ มัน บ่คักบ่แน่ อัน เราหันได้แต่ใจเราหัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงัวเข้ามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราหันเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราบ่ได้ตัวจริง
เดี๋ยวขอไล่งัวก่อน
เราได้แต่ใจเรา
ฟังเอาพี่น้องฟังออกจากปากแม่แอเด้อ
เราอันนั้น เราอันกวนข่อยยามอยู่ยามนอนก็บ่ได้อยู่ได้นอนข่อยบ่คักแล้วข่อยก็มาแล้ว มาอยู่เฮือนข่อยทีแหละเนาะ
เออ เหตุผลหั่นน่ะ
เหตุผลน่ะ
เหตุผลที่เจ้าอยู่นำลาวบ่ได้
อยู่นำลาวบ่ได้แล้ว
ลาวกวนกลางค่ำกลางคืน
ลาวกวนกลางค่ำกลางคืนบ่อยู่ได้นอน
เออ นี่ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ ออกจากปากแม่แอเด้อนี่เด้อ
แล้วก็ลูกหลานเฮ็ดให้ก็ดีอยู่คักอยู่ บ่ให้อันนั้นบ่ให้ติลูกติหลาน เขาเฮ็ดให้ข่อยแล้ว แต่ว่าข่อยสิเอาลาวอยู่ แต่มันเอาบ่ได้ ลาวได้แต่ใจลาว หากของแท้นะมันบ่ได้ กวนข่อย ข่อยเลยอยู่บ่ได้ ข่อยละมา เว้าเท่านี้ละ
เออ บ่ได้ติว่าสถานแบบเจ้าอยู่แบบใดบ่ได้ติ ทุกข์ยากก็บ่ได้ติเนาะ
เออ บ่ได้ติ ข่อยก็ทุกข์คือกัน
เออ
ทุกข์ยากคือกัน
เออ
บ่แม่นสิมีแต่ลาวทุกข์ ข่อยก็ทุกข์คือกัน
เออ ก็อยากมีที่เพิ่งเนาะ ก็อยาก
มีที่เพิ่งแล้ว
จังเอามันบ่
เป็นไปบ่ได้แล้วก็มาแล้ว อยู่บ่ได้เด้ซะ เฮ็ดได้ได
ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้หั่นบ่ให้ติลูก บ่ให้ติหลาน บ่ให้ติ บ่แม่นว่า FC สิไปลุ่มเว้าให้นางมนต์ ลุ่มให้บ่าวเพชร ลุ่มเว้าใส่แม่หมอน บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ทางนี้ก็ขาดที่เพิ่ง ทางนั้นก็ขาดที่เพิ่ง สู่คนสู่ทุกข์ยากเนาะ ไปก็เอาไปดูโตคักแน่แล้ว ไปก็คือเห็นในคลิปบ่าวเพชรแซลมอนเด้อ คลิปสาวลาวบ่าวอีสานนั่นแหละเด้อพี่น้องเด้อ ก็ถ่ายให้เบิ่งว่า พ่อใหญ่พงษ์เป็นได้ เอาเจ้าสาวมาให้ มักบ่ ลาวก็ตอบว่ามักเนาะ แล้วข้อยก็ถามเจ้าเป็นได้ แอ เอาบ่ เอาได้บ่ เจ้าก็ตอบว่าได้แล้วว่ะ
ตอบว่าได้ ถ้ามันสิเป็นความจริงอะ เอาไปแล้วมันผัดบ่เป็นหยัง
เออ
ได้แต่ใจเรา มันบ่คือความคิดจ้ะ อยู่นำลาวบ่ได้แล้ว เราวนแต่กลางค่ำกลางคืนบ่ได้อยู่ได้นอนเนาะ อยู่ได้ ข้อยก็อยู่บ่ได้ ข้อยก็มาแล้ว พี่น้อง
อันนี้ก็ฟังเอาเด้อ บ่อยากเว้าแป้นปานใดพี่น้อง เรื่องบนเตียงเนาะ เรื่องบนเตียงบ่อยากเว้าแป้น พ่อใหญ่พงษ์น่ะ ลาวมีแต่ใจซื่อๆ แต่สุขภาพร่างกายลาวหั่นเฮ็ดให้บ่ได้ว่าซั่นซะ มีแต่ลูบแต่คลำแต่ดมแต่หอม เฮาก็มุดมัดเนาะ เออ แม่น ตัวนี้หั่นก็บ่ติ ตัวนี้หั่นก็ได้ ถืกไผก็บ่ดีคือกัน ตัวนี้หั่น เออ คันว่าสิเอาแล้วก็เอาไปซะแล้ว แล้วก็นอนไผนอนมันแม่นบ่ นี่เว้าแจ้งๆ เนาะ อันนี้ก็แม่หมอนเว้าแจ้งๆ เลยเด้อพี่น้อง ให้เข้าใจความรู้สึกของแม่แอเด้อ เราเข้าใจแนวนี้เด้อ ที่ว่าเรามา เรามานี่เรามาเลย เราบ่เมืออีกนี่
บ่เมือแล้ว บ่กลับแล้ว
บ่กลับแล้วเนาะ เออ ข้อยเข้าใจว่าเจ้า ลาวเว้าว่า ลาวไปเอาส่งเสื้อเครื่องนุ่งลาว ลาวบ่มีเสื้อผ้าว่าซั่น ข้อยไปซื้อกาแฟมาแล้วบ่เห็นลาวอยู่เฮือนลาวว่า <laughs> มาแล้วเห็นลาวอยู่เฮือน สงสัยว่าลาวเมือเอาอันเสื้อผ้าลาวหั่นแหละว่า เออ จังได๋ก็อย่า อย่าพาว่าว่าลาวปะ ข้อยไปถามเบิ่งก่อน ข้อยไปหาลาวมื้อนี้ ไปกับแม่น้อยมื้อนี้นะ เออ ไปกับแม่น้อยนะ ข้อยไปถามลาว แล้วข้อยจังสิมาให้คำตอบเจ้าเด้อ พ่อใหญ่พงษ์ ข้อยว่าเด้ เออ ใครอยู่ในนั้น ข้อยเลยอยากไปหาอยู่ได้ อยากไปหาเจ้าอยู่ลาว <laughs> อย่าไปหาเจ้า ให้เจ้าพาข่อยไปหาลาวอยู่ ข่อยคึดฮอด เพิ่นว่าได้นี่ ลาวก็คึดฮอดเจ้าอีหลี ลาวก็เหงา ลาวก็คึดฮอดเจ้าอีหลี มื้อคืนนี่ล่ะมีคนมาจูดเฮือนลาว
เอ้า ไผ
บ่ฮู้ เด็กน้อยมาจูด พอแต่เอามืออันยัดมือล้มเข้าในบ่อนป่องเยี่ยม เขาไขกลอนเข้าไป เงินลาวมี 3 ล้าน ลาวบ่ได้ถือไป เขาเอาไปเบิดแล้ววะ แล้วว่าข่อยมีเงิน 3 ล้าน ข่อยโฮมไว้ สิเซ็กรถข่อย สิหยังแปลงรถข่อย แล้วก็สิว่าอยากได้ลูกอยากได้เมียนี่แหละ แล้วก็ว่าแนวนี้ อันที่เว้ามา อันที่ว่าฮีตเฒ่าฮีตแก่น่ะ ข่อยก็สิไปเฮ็ดอยู่ลาวว่ะ ผัดมาเป็นแนวนี้ใส่ซะ เมียก็หนี เงินก็เสียลาวอะ
เสียก็บ่ได้เอามาจักกีบ
เออ มาเว้า เขามาจูดเฮือนลาว เห็นอันในคลิปแม่น้อย เห็นบ่พี่น้อง อันดำๆ หั่นเขาจูด คือสิแม่นเด็กน้อยแหละ บ่แม่นผู้ใหญ่ดอก
จูดไหม้หมด
บ่ จูดหน่อยหนึ่งพอดีละล้มมือจกเข้าไขกลอนป่องเยี่ยมออกหั้นนะ ไขกลอนป่องเยี่ยมออกแล้วเขาก็เข้าไปหั้นนะ
ลาวบ่อยู่เฮือน
ลาวบ่ได้อยู่เฮือน ลาวไปอัน ออกมาเฮือนแม่น้อยแหละ มาซื้อยาสูบ ค่ำแล้วลาวออกมา ลาวย่างมาหั่น มากลางคืน แล้วเมือไปพอดีทันเห็นไฟไหม้ ลาวก็ทันได้มอด บ่ทันก็สิไหม้หมดหั้นแหละเฮือนลาวหั่น แต่ลาวทันเห็น ลาวก็ทันได้มอด ลาวว่า ลาวก็เสียใจนั่งเหงาอยู่เลย ลาวก็ได้ไปไต่ตนลาวอยู่ดอก สิเฮ็ดจั่งใด คนเฮาเนาะ และนี่แหละ คือจั่งซี่แหละเด้อพี่น้องเด้อ ที่แม่มอนมาถ่ายให้เห็นเด้อ มาให้ได้ยินกับปากแม่แอแล้วเด้อ แม่แออยู่นำบ่ได้ คือแบบนั้นแหละ พ่อใหญ่พงหั่น มีแต่จิตแต่ใจดมหอม อันนั้นซื่อๆ
หอมเฮานี่หอมตลอด
เออ
แต่ว่ากวนเฮาอะนะ บ่ให้เฮาอยู่เฮานอน
เออ
นอนก็บ่ได้นอน
เออ หอมเฮานี่หอมตลอดเนาะ
หอมตลอด
เออ หากกวน
ข้อยแพงเจ้าเด้
เออ เพิ่นเว้าหั่นได้
เออ ข้อยแพงเจ้าเด้
เออ
ข้อยบ่ให้เจ้าเมือ อยู่ในใจนี่แหละ เมือบ่เมือก็อยู่ในใจข้อยนี่แหละ
เออ <laughs> เออ ให้เจ้ากวนข้อยดุๆ ก็ติ เออ จะกวนข้อยดุๆ แบบนี้ก็ข้อยสิอยู่นำเจ้าติ เออ แม่น ไผสิอยากกัน หิวอยู่หิวนอนกลางคืนเนาะ อยากนอนก็ไปนอน แล้วมาดมมากวนมาหอมอยู่แบบนั้นอยู่แล้ว สิเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ด มันก็อยู่นำบ่ได้ได้นี่ เว้าความขี้เดียดละอายเนาะ พี่น้อง แม่มอนก็เว้าแบบนี้แหละ คือจั่งซี่เด้อพี่น้อง มาให้เห็นนะเด้อ เอา คลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ช่องแม่มอนพากินพาเที่ยว อย่าโทษแม่มอน อย่าโทษนางมน อย่าโทษบ่าวเพชร อันนี้ใจแม่แอมักเองเนาะ มันใช่โทษลูกโทษหลาน บ่แม่นได้
บ่แม่นแล้ว เขาเฮ็ดให้ก็ดีแล้ว หากข่อยมันอยู่บ่ได้ อยู่บ่ได้ จำเป็นแล้วก็มาแล้ว บ่ได้บอกพี่บอกน้องแล้วมาก็ได้ ย่างลัดมาทางป่าพุ้น
มานี่แม่หมอนยังบ่ฮู้เลยว่าเพิ่นมานี่ ยังบ่ฮู้จักเลย เพิ่นยังบ่ได้บอกว่า เอ้ยหมอนเอ้ย ข่อยมาแล้วเด้อ ข่อยอยู่บ่ได้เด้อ ซั่นสิ เพิ่นก็บ่บอกอีกได้พี่น้องเอ้ย มานี่อยู่เฮือนตัวเองเซยอยู่ จนเห็นเอง จนมาเองแบบซี้แหละนี่ เอ้า คลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บาย